Hello my students. Welcome back to Teacher Yok English Room. โอเค สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับห้องเรียนภาษาอังกฤษของคุณครู Teacher Yok นะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนเรื่อง housework เด็กๆลองเดาสิคะว่า housework ของเราเนี่ย ภาษาไทยมันคืออะไร ถ้าใครเดาไม่ออกนะคะ ลองสังเกตจากรูปภาพได้เลย คุณครูใบ้มาให้แล้วนะคะ อ่า housework ก็คือน่าจะเป็นงานบ้าน เพราะว่าบ้านภาษาอังกฤษก็คือ house นั่นเอง ก่อนอื่นเลยนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียน เรามาดูกันก่อนนะคะ ว่าหลังจากที่เราเรียนจบแล้วเนี่ย เราจะต้องสามารถทำอะไรได้บ้าง ข้อที่หนึ่งนะคะ เด็กๆจะต้องปฏิบัติตามคำสั่งและคำขอร้องง่ายๆได้ แปลว่าอะไร แปลว่าถ้าคุณครูสั่งให้เด็ก stand up เด็กๆก็ต้องยืนขึ้น หรือเด็กๆ sit down เด็กๆก็สามารถนั่งลงได้นะคะ อีกข้อหนึ่งนะคะก็คือเด็กๆจะต้องเลือกภาพให้ตรงตามความหมายของคำกลุ่มคำและประโยคที่ฟัง อันนี้ก็จะเป็นแบบฝึกหัดในตอนท้ายนะคะ ที่เราจะต้องทำให้ได้ โอเคอ่ะไปเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ Before we go to the topic, let's talk about this นะคะ ก่อนที่เราจะไปที่คำศัพท์กันนะคะ คุณครูมีหนึ่งคำถาม ถามเด็กๆว่า Do you help your parents do housework? Do you help your parents do housework? คุณครูถามว่าเด็กๆเนี่ยได้ช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้านบ้างหรือเปล่า เออ ถ้าเด็กๆช่วยเด็กๆ คุณครูก็ถามต่อว่า What do you do? What do you do? ก็คือแล้วเด็กๆช่วยทำงานบ้านอะไรบ้างนะคะ เด็กๆลองตอบมาเลยก็ได้นะคะ อย่างคุณครูคุณครูก็ล้างจานถูบ้านทำกับข้าวเก็บที่นอนนะคะ แล้วเด็กๆล่ะทำอะไรบ้างอ่าก่อนอื่นเลยนะคะ เราไปดูที่คำศัพท์กันเลยดีกว่านะคะคำศัพท์แรกดูที่รูปภาพนะคะสองคนนี้กำลังช่วยกันตากเสื้อผ้า ตากเสื้อผ้าภาษาอังกฤษนะคะ เราจะออกเสียงว่า hang up your clothes. Hang up your clothes. อ่ะ hang up your clothes ก็คือตากเสื้อผ้านั่นเองอ่ะเด็กๆลองออกเสียงตามคุณครูอีกครั้งหนึ่งนะคะ Hang up your clothes. โอเค เก่งมากๆเลยนะคะ ไปต่อเลย อันต่อไปนะคะ สองคนนี้เขากำลังเก็บที่นอนนะคะ ช่วยกันเก็บที่นอน เก็บที่นอนภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า make the bed. Make the bed. Make the bed ก็คือเก็บที่นอนนั่นเองเด็กจำได้ไหม bed แปลว่าเตียงนอนใช่ไหมคะ เราเรียนกันไปแล้วเนาะอ่ะ repeat after me เด็กๆพูดตามอีกหนึ่งครั้งนะคะ Make the bed. โอเค เก่งที่สุดเลย ไปต่อนะคะ ภาพต่อไปอ่าอันนี้ไหนใครเคยทำบ้าง มันก็คือล้างจานนั่นเองของง่ายๆเลย ล้างจานภาษาอังกฤษเราเรียกว่า wash the dishes wash the dishes อ่า wash the dishes ก็คือล้างจาน เด็กๆออกเสียงตามคุณครูอีกหนึ่งครั้งนะคะ wash the dishes ยอดไปเลยค่ะ ต่อไปนะคะ ภาพต่อไปอ่ะผู้ชายคนนี้กำลังเช็ดโต๊ะทำความสะอาดโต๊ะนั่นเอง เช็ดโต๊ะภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า wipe the table wipe the table wipe the table ก็คือเช็ดโต๊ะนั่นเองอ่ะเด็กๆออกเสียงตามอีกหนึ่งครั้งค่ะ wipe the table wipe the table โอเค ไปต่อนะคะ คำต่อไป คำต่อไปภาพนี้เป็นภาพที่เขากำลังดูดฝุ่นอยู่นะคะ ดูดฝุ่นภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า vacuum the carpet vacuum the carpet vacuum นะคะ แปลว่าดูดฝุ่นนะคะ carpet ก็คือพรมนั่นเอง เราจะดูดฝุ่นพรมหรือทำความสะอาดพรมนั่นเองนะคะ ต่อไปเลยค่ะ อ่าภาพนี้สามคนนี้ช่วยกันทำความสะอาดห้องน้ำนะคะ ทำความสะอาดห้องน้ำภาษาอังกฤษเราเรียกว่า clean the bathroom clean the bathroom ให้เด็กออกเสียงตามอีกครั้งนะคะ clean the bathroom อ่า clean the bathroom ก็คือการทำความสะอาดห้องน้ำไหนใครเคยทำบ้าง ถ้าใครเคยทำเก่งมากๆเลยนะคะ ฝึกไว้นะคะ โอเค วันนี้เราก็ได้เรียนคำศัพท์ไปทั้งหมด หก คำศัพท์นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมีกิจกรรมนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ถ่ายวิดีโอทำกิจกรรมทำงานบ้านหนึ่งอย่าง พร้อมกับพูดเป็นภาษาอังกฤษว่า I I คือตัวฉัน ตัวฉันทำอะไร ก็อย่างเช่น คุณครูบอกว่า คุณครูล้างจานนะคะ คุณครูก็จะบอกว่า I wash the dishes แค่นั้นเอง พร้อมกับถ่ายภาพมาให้คุณครูดูหรืออาจเป็นวิดีโอก็ได้นะคะ อ่า พอเข้าใจไหมคะ ก็คือให้เด็กๆนะคะ อัดวิดีโอหรือถ่ายเป็นภาพพร้อมกับเขียนหรือพูดประโยคว่า I ถ้าล้างจานก็จะเป็น I wash the dishes หรือถ้าเด็กๆบอกว่าเด็กๆแค่ ล้างห้องน้ำ เด็กๆก็จะบอกว่า I clean the bathroom อ่า นะคะ ลองดูนะคะ อันนี้ไม่ได้บังคับนะคะว่าจะต้องทำทุกคน แต่ถ้าเกิดใครส่งมาให้คุณครูดู คุณครูก็จะมีรางวัลให้เวลาที่เราเปิดเทอมไปเจอกันนะคะ โอเค ต่อไปนะคะให้อ่าดู look at the exercise look at the exercise exercise นี้เขาให้เรา matching matching ก็คือให้จับคู่นะคะ Look at the picture and the words มันมีภาพอยู่ทั้งหมด สี่ ภาพนะคะ และคำศัพท์อีก สี่ คำอ่ะเด็กๆลองจับคู่เลยนะคะว่าคำไหนคู่กับภาพไหนอ่ะคำที่หนึ่งนะคะ คำที่หนึ่งอ่านว่า make the bed make the bed make the bed ก็คือภาพที่เท่าไหร่ หนึ่ง สอง สาม หรือ สี่ ภาพที่ สี่ นั่นเองนะคะ ต่อไปคำที่สอง wipe the table wipe the table wipe the table ก็คือภาพที่ สาม นั่นเองนะคะ ต่อไปคำที่สาม wash the dishes wash the dishes wash the dishes ก็คือภาพที่ หนึ่ง และคำที่สี่นะคะ อ่านว่า vacuum the carpet vacuum the carpet ก็คือภาพที่สองอ่ะเด็กๆตอบถูกกันไหมคะ ถ้าตอบถูกหมดแปลว่าเด็กๆจำได้แล้ว ถ้าใครยังจำไม่ได้นะคะ เด็กๆสามารถย้อนไปฟังได้เลยนะคะ ทีนี้นะคะจะเป็นแบบฝึกหัดที่ให้เด็กๆนะคะทำลงสมุด ก่อนอื่นเลยก่อนที่จะทำแบบฝึกหัดเด็กๆต้องเขียนวันที่ก่อนนะคะ เขียนวันที่แล้วเด็กๆก็เขียนคำว่า write the missing words แล้วก็เขียนว่าเติมตัวอักษรที่หายไป และเขียนข้อหนึ่งตามนี้เลย ข้อสอง ข้อสาม ข้อสี่ ข้อห้า ข้อหก นะคะ ตรงตัวขีดที่คุณครูเว้นไว้ให้เด็กๆเติมตัวอักษรที่หายไปด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆไม่รู้เด็กๆก็ดูในวิดีโอย้อนหลังได้ หรือเด็กๆจะเปิดหนังสือดูก็ได้นะคะ แต่คำที่ คำที่เท่าไหร่ คำที่ข้อที่สี่นะคะ ในหนังสือกับในวิดีโอจะไม่เหมือนกัน ให้เด็กๆยึดตามในวิดีโอนะคะ โอเค ถ้าเด็กๆมีคำถามนะคะ ก็สามารถสอบถามได้ในไลน์กลุ่มเลยนะคะ คุณครูจะพยายามอธิบายหรือตอบให้เร็วที่สุดนะคะ ก่อนสำหรับวันนี้นะคะก็เนื้อหามีเพียงเท่านี้นะคะ ขอให้เด็กๆตั้งใจแล้วก็ขยันทบทวนนะคะ ทำการบ้านสม่ำเสมอนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ